ทักทายพี่น้องนะครับ ในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่ง สุผู้สุคนครับ บรรยากาศ ก่อนจะถึงสำนักงานนี่ พี่น้องได้เบิ่งในบ้านหนองบอน มาแล้วครับ มาแล้ว บรรยากาศดีมากเลย อ้าว มีอะไรเนาะ อ้าว เป็นหยังเนาะข้างหน้า เอ้า อิหยังเนาะ ไอ้กระเป๋าจอดทาง
เอาใส่
สองขวดเนาะครับ ใส่ถุงได้บ่ เดี๋ยวมีถุงใส่บ่ มันเป็นตาได้กินบ่ เอา บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวสิเอาไป
เอาขวดมาคืนเด้อ
นี่ครับ จอดก็ได้ จอดก่อน เออ ซื้อน้ำมัน
ซื้อมาสิ
เห็นจูงมาแต่ไกลเนาะ เห็นจูงรถเนาะ จัง โอ้ยเนาะ พาลูกพาเต้าลำบากมัน เอา ซื้อน้ำมันมาให้ นี่ ลูกหรือหลานนี่
ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่า ละ เอ๊ะ มึง หิวข้าวบ่ล่ะลูก เห็นจูงมาตั้งแต่บ้านหนองบอนมา ขี่ไกลมาในวันผู้ใด
<laughs>
ว่ามันจูงมาจักกิโลแล้วนี่
เลยหนองบอนไปนิดนึงอยู่เด้อ เลยออกไป
เอ๊ะ แต่จูงมานี่ก็ประมาณ 2 กิโลละ แป 2 กิโล สิจูงไปไสก่อ
ว่าสิจูงไปพุ้นละบ้านเฮาพุ้นละ บ้านแพงพุ้นละ
โอ้ บ้านเฮาก็แป 4 กิโล นี่ สิซอยจังใดล่ะครับ นี่ ซื้อน้ำมันมาให้ เดี๋ยวเห็นมาตั้งแต่ไกล มนุษย์เพื่อนบ้านนำกัน เอาไว้หาลาย เดี๋ยวสิเอาขึ้นไปส่งเพิ่น เพิ่นบอก เอาสตาร์ทเบิ่ง โอ้ น้ำมันรถเบิดอีหลีเนาะ ครับ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ได้ไปแล้ว พาลูกพาเต้าใช้ชีวิตไป ชีวิตมนุษย์พี่น้องครับ อีกกิโลหนึ่งก็สิฮอดสำนักงานเฮาครับนี่ บ้านแพงก็สิประมาณเกือบ คันสมมุติว่า อันนี้เพิ่นอยู่หมู่ 11 ก็สิประมาณ ถ้าหมู่ 11 ก็สิประมาณ 3 กิโลนะครับ นับจากนี้ไปของบ้านแพงครับ แต่ว่าตัวบ้านแพงนี่ประมาณ 2 กิโลครับ ว่าสิซอยจังได น้ำมันสองขวด เอา ถือว่าชีวิตต้องดิ้นรนสู้ต่อไปครับ เลือกบ่ได้สู่ผู้สู่คน อันใดพอซอยได้ก็สิซอยกันครับ สู้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจครับ นี่ เดี๋ยวกวาดมาส่งครับ เติมเร็วนะ กลับขึ้นเอากวาดมาส่ง โอ้ ฟ้าหลุด ใช่ล่ะ เอาขวดมาส่งเด้อครับเด้อ วางอยู่นี่เด้อ ครับผม ขวดมาส่งแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว